คุณผู้ชมค่ะอุ๋งอิ๋งเตรียมออกเดินทางแล้วค่ะล่าสุดทางด้านเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะได้โพสต์ไว้ว่าตอนนี้น้องกำลังเดินทางค่ะไปที่ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้ว โดยที่บทข้อความไว้ว่าเตรียมตัวออกเดินทางเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์เตรียมตัวออกเดินทางแล้วค่ำนี้เจอกันสนามกีฬาบ้านแพงโกสุมพิสัยงานเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์พร้อมกับลุคนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเอ้ยน่ารักมาก นะคะซึ่งสิ่งที่ที่ฉันโฟกัสค่ะนอกจากความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วตอนนี้ที่ฉันโฟกัสเงินในมือน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ว่าเอออันนี้คือเงินอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันดูกันในคลิปดีกว่าว่าอันนี้น่าจะเป็นเงินที่เตรียมไว้สำหรับไปเปย์หรอหรือว่ายังไง <laughs> หรือว่าไงลูกเฮ้อ เออน่ารักจริงๆคุณผู้ชมค่ะตอนนี้รถออกแล้ว
พ่อแม่หญิงแฟนเพจ
นะคะ
พ่อสิบ่ได้เอาตะกร้าไปอาบน้ำอีกติพ่อ
เอาไปเผื่อนำเดี๋ยว มือแรงคือสิฮ้อนมือแรงก็
แล้วคือหลังรถนางอะตุ๊กตาเยอะมากเลยนะนะ
ฮ้อนตัว
แล้วเมื่อวานได้ยินว่าไอ้นี่ใช่ไหมเหมือนว่านางแบบ
เหงื่อออก เตรียมตัวเดินทางครับ
เพิ่ง
บ้านแพงโกสุมพิสัย
เพิ่งเพิ่งมาเอาชุดใหม่มาด้วยเหรอเหมือนเพิ่งชุดใหม่มามาส่งเมื่อวานใช่ปะ
จังหวัดมหาสารคามครับ มือแรงกะ
เมื่อวานที่นาง
นัดเปิดฤดูกาลครับ
ที่นางเปิด unbox
สาวน้อยสองสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออเมื่อวาน unbox ใช้คำว่า unbox ว่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเตรียมตัวออกเดินทางได
ตะกร้านี่แม่นบ่
้
แม่นบ่จ้ะประวันหรือว่าอยู่ในสีเขียวล่ะ
ในสีเขียว
หรือ
ประวันว่าสิเอาขึ้นรถไป
ดีเนอะเอาจริงๆพี่หมอนอิงก็คือเป็นผู้ดูแลจริงๆอ่ะ
เพราะว่า
ก็คือดูแลน้องทุกๆอย่างทุกๆเรื่องจริงๆ
นี่
ทุกคนค่ะศรีสะเกษไป
ถุง
สารคามนานไหมอ่ะกี่ชั่วโมงอ่ะ
เลื่อนถุงนี่
ศรีสะเกษไปสารคามกี่ชั่วโมง
มื้อนี้สร้างมา
น่ารักมาก
สร้างมามุงหลังคาเหรอ
เอาวันนี้สร้างมามุงหลังคาโถสร้างกันเร็วมากค่ะคุณผู้ชม
จ้า
บ้านนางก็คือสร้างเร็ว
วันนี้เป็นกำลังสิมุงหลังคา
เธออันนี้คือขึ้นชั้นสองแล้วนะวันนี้จะมุงหลังคาแล้วนะ
หลังคามาแล้ว
หลังจากวันนั้นก็คือแค่
จ้างไงมันนี่งาม
พึ่งไอ้นี่นะ ทุกคนจำได้ใช่ปะที่ react ไปล่าสุดอะก็คือ เพิ่งจะลงเพิ่งจะลงเสาวันนั้น นะคะเพิ่งจะทำพิธีลงเสาไปแต่วันนี้คือหลังคาจะเสร็จแล้วนะ
นี่เสียไปหรือเสีย
เร็วมากศรีสะเกษรับสร้างบ้านคือสร้างไวสุดๆสร้างไวสุดๆถูกใจมากถูกใจอาแม่มากถูกใจแม่มาก
ไปทุ่งไว้ ไปสองปึกนี่ หาถุงใส่
เข้าทางกลุ่มปิดได้ครับ
เข้าทางกลุ่มปิดกันได้เนี่ยใครจะแล้วถ้าใครบอกว่าพ่อไม่ได้รักวงนะ
เลยครับผม
เขาก็ขายของให้วงอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะ พ่ออะเอาจริงๆนะพ่อเขาขายของให้วงตลอดเวลาอืม
เลยจ้าเลย
ขายบัตรให้ขายอันนั้นนี่ให้ แล้วถ้าแบบมันมีข่าวที่บอกว่าแบบพ่อโจแม่หน่อยอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ช่วยวงไม่ได้อะไรเงี้ยวงฉันว่าไม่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 จริง
ในในใน
อืม
ถึงตากมือนั่นถึงรู้ว่าประวันเก็บไอ้เอา
หมู เปิดแอร์นะ
เด้อนะ
ใส่ง่ายนะ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงแม่มาก ไม่เจอแม่นานมากไม่ค่อยได้ react แล้วเจอแม่อะ แม่สวัสดีคะ
ปิดประตูหาหุ่น่น้ำ ก็ใส่ง่ายสิตัว
แม่หน่อยขับรถรถใหญ่เป็นปะ น่าจะเป็น เสียงรถใครดังมาก เตรียมตัวออกเดินทางได้เอ้ยอะไรอะทำอะไรอะ
บ่บ่บ่ ปากกาเส้นบ่เส้นเสือบ่
เอาไว้เซ็นเซอร์ป่ะ <laughs> ติดหูติดหู
หัวตีไปแล้วไปแล้ว
อ่ะติดหูพ่อติดหูพ่อ
เอ้ยตีจังไดบ่แม่นนั่นบ่บ่บ่
<laughs> น่ารักมาก ลูกสาวน่ารักมา
ไล่ซื้อนี่ให้ไปถ่ายรูปโพสต์ขอบคุณเพิ่นหลังจากที่ปิดวงกลับมา
ก อ๋ออันนี้นี่นี่นี่คืออะไรนะ
ขอบคุณ
แต่ว่าไล่ซื้อนี่ให้ไปถ่ายรูปโพสต์ขอบคุณเพิ่น
อ้าวที่อ่านเบิด
บอกก็คือกล่าวขอบคุณเพิ่นแต่ว่าไล่ซื้อนี่ให้ไปถ่ายรูปโพสต์ขอบคุณเพิ่นหลังจากที่ปิดวงกลับมา
ขอบคุณบอยแม่ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนเลยจ้ะที่โอนมาไล่ให้
เอฟ ซี พลังเงียบใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นว่าเมื่อเช้าอ่ะ
เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุนหนาอีหลาขอให้ทุกคนแม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยด้วยจ้ะเด้อ
เด้อ
พอกันจ้ะเมื่อแรงที่สามสิบเอ็ดนะคะเปิดวง
สามสิบเอ็ดนะคะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะบัตรราคา
สาวน้อยลำเพลินโชว์
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ออนไลน์ด้วยค่ะสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่บ่สามารถไปหนางานได้แต่ว่าลาสิบอกให้ว่าเราเอาเสือไปขายอยู่พอกันหนางาน
เอาเสื้อไปขายอยู่นะคะเจอกันหน้างานได้เลยลูกสาวเอาเสื้อไปขายอยู่นะจ๊ะ
จ้ะ สำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซีที่อยากได้เสือน้ำอีหลา ฝ่าๆมาด้วยจ้ะเพราะว่าเราเอาไปแค่จำกัด
ไล่ซื้อตามนี้เดี๋ยว
รีบๆมานะคะหล่าไปจำกัดนะ
เอาเอาโพสต์ขอบคุณเพิ่นในเฟซเนาะถ่ายรูปเอา
เขาบ่ได้เอามาผู้ใดเอามา
สำหรับอะไร
ทุกคนเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงน้องจริงๆนะที่ฉันบอกเลยว่าที่แบบ เอฟ ซี โอนให้หรือว่าไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนอะถึงทางถึงน้องหมดเลยอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากอะ
โอ้ย ยังเจ็บคออยู่ครับขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับ
น่ารักมากนี่
เดี๋ยว
นี่แหละวิถี เอฟ ซี ตัวจริง
ตัวนี้ที่เกิดเราต้องเลือก
ฝากพี่น้องติดตามหน่อยด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเพจจริงตอนนี้ก็
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สวยมาก แล้ววันเนี้ยก็คือสวยนะ สวยเลยอะ เพราะว่า นอกเหนือจากแบบ
เอาไปหักลงหลอดไปเลย
สวยสวยสวยอีอะไร เนี่ย แล้วพี่หมอนอิงอ่ะเป็นคนที่ ผู้คือผู้ติดตามจริงๆ เพราะว่าเล็งมุมกล้องให้ ดูว่ามุมไหนสวยมุมไหน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
น่ารักมากเตรียมตัวออกเดินทางได
เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิป
้ กำลังใจมาละกำลังใจมาเต็มละวันนี้ นะคะคุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าหลายๆคนก็ เนี่ยดูคลิปแบบเนี้ย คือคลิปเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรนะเว้ยแต่แค่เราจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเด็กอะหรือว่าอุ๋งอิงอะไม่สามารถที่จะเป็นพลังใจให้กับเราได้อะคลิปนี้มันจะไม่มีอะไรเลยอะเข้าใจปะแต่มันสนุกได้เพราะว่าเนี่ยเราเห็นอะไรง่ายๆเราเห็นวิถีชีวิตเราเห็นการเดินทางของเขาเราเห็นว่าเขาทำอะไรอะแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วซึ่งคลิปเนี้ยยังไงก็มีคนดูซึ่งจะบอกว่า เรื่องบางเรื่องอะที่เราอยากจะบอกว่า เราสะท้อนไปกับ ไปกับคลิปเหล่านี้ก็คือว่า ศิลปินมีผลต่อใจแฟนคลับมากการที่เราได้เห็นแค่แฟนคลับให้เห็นว่าเขาออกเดินทางไปนู่น ไปนี่ไปนั่นหรือว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ย มันส่งผลต่อต่อต่อความรู้สึกเราจริงๆนะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่มันเกิดการพูดคุยได้แล้วก็แฟนคลับก็มาพูดคุยกันในคลิปนี้ว่าแบบเออลูกน่ารักวันนี้น่ารักดีทำผมติดโบด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องง่ายๆแบบเนี้ยนี่คือการสนับสนุนศิลปินแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเราอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าเรื่องบางเรื่องอะที่เรามองว่ามันมองข้ามไปว่ามันมัน ทำไมมันถึงถึงมาเป็นคอนเทนต์เลยหรอทำไมถึงเอาเรื่องแค่นี้มาเป็นคอนเทนต์หรอแต่ว่าเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องเล็กๆบางเรื่องอ่ะมันสามารถสร้างความสุขให้กับแฟนคลับได้จริงๆและนี่คือสิ่งที่เด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนาพรสร้างให้กับพวกเรานะคะโอเคบ๊ายบาย